และเครือ CP รวมไปถึง CPF นะคะยังคงมอบอาหารพร้อมทาน ตู้ CP ปันอิ่ม ปันสุขและระบบสื่อสาร ให้กับทีมแพทย์พยาบาลรวมไปถึงอาสาสมัครด้วยนะคะ รวมไปถึงผู้ฉีดวัคซีนด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปที่ไหนบ้างติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ดีใจมากนะคะที่มีสินค้าให้ค่ะ
ดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ มีคนมาช่วยเหลือเราค่ะ แทนที่เราไปซื้อแบบอาหารพวกนี้ไว้ปรุงอาหาร แต่ว่าเราได้ฟรีแบบนี้ค่ะ ก็ช่วยประหยัดอย่างหนึ่งค่ะ
ก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้นะครับ ขอบคุณ CPF ครับที่มีการมาแจกสินค้าแจกของอย่างเงี้ยครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ ลาภเจริญทรัพย์ รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยรามคำแหง รับมอบอาหารพร้อมทาน อาหารแห้ง น้ำดื่ม และระบบสื่อสาร ภายใต้โครงการ CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 จากเครือ CP และ CPF โดยมีคุณอานัทเมฆไพบุญวัฒนา รองประธานคณะกรรมการบริหารทรู พร้อมด้วยคุณรุจนาถวิมลสถิต รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหาร ด้านบรรษัทสัมพันธ์เครือ CP คุณอนควีชูรัตน์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านการตลาดกลาง CPF และคุณสุพจน์สุวรรณศรีผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไป CPO ร่วมมอบณศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด -19 มหาวิทยาลัยรามคำแหง ในครั้งนี้ CP และ CPF ผนึกกำลังนำอาหารพร้อมทานคุณภาพปลอดภัย และอาหารแห้งในตู้ CP ปันอิ่มปันสุขจาก CPF รวมทั้งน้ำดื่มของบริษัทในเครือ รวม 66,000 ขวด ตลอดจนความสะดวกด้านการสื่อสาร ทั้ง True 5G 4G และ Wi-Fi เพื่อให้ทีมแพทย์ พยาบาล อาสาสมัคร ตลอดจนผู้ฉีดวัคซีน ได้อิ่มท้อง มีพลังกายพลังใจที่แข็งแรง และสามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างราบรื่น
ต้องขอขอบคุณทาง CP ที่ให้การสนับสนุนในวันหนึ่งๆนั้นเนี่ยเราจะมีบุคลากรที่มาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่อยู่ตกอยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 250 คนด้วยกัน และศักยภาพในการฉีดของเราต่อวันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 1,600 โดสต่อวันหวังว่าทุกท่านจะปลอดภัยจากโควิด -19 ครับ
เราก็สนับสนุนอยู่ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารน้ำดื่มเรื่องของสถานที่ในการฉีดยาเรื่องอุปกรณ์ในการสื่อสารหรืออุปกรณ์เวชภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยกันฝ่าฟันนะครับแล้วก็ทำให้คนไทยเราเนี่ยผ่านอุปสรรคโควิดคราวนี้ไปด้วยกันนะครับ
ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะในกิจกรรม CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด CPF มีการส่งมอบอาหารให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็บุคลากร นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมตู้ปันสุขนะคะ ซึ่งทาง CPF ก็ อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆประชาชนนำอาหารแห้งมาแบ่งปันกันนะคะขอให้ทุกท่านปลอดภัยค่ะ
สำหรับตู้ CP ปันอิ่มปันสุขเป็นหนึ่งในกิจกรรมในโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 เติมเต็มข้าวสารและอาหารแห้งให้แก่ผู้ฉีดวัคซีนได้นำกลับไปบริโภคในครอบครัวเพื่อแทนคำขอบคุณที่ร่วมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ประเทศที่ศูนย์ฉีดวัคซีน 10 จุดตลอดเดือนกรกฎาคม 2564 ได้แก่ True Digital Park Lotus Super Center สาขาพระราม 4 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล สถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยศรีปทุม และมหาวิทยาลัยรามคำแหง ความร่วมมือในครั้งนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของเครือ CP และ CPF ที่ต้องการช่วยเหลือสังคมตามนโยบายประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์แบ่งเบาภาระด้านสาธารณสุขเพื่อร่วมเคียงข้างคนไทยก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 ระลอกใหม่ไปด้วยกัน
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาดูภาพรวมของโควิด -19 นะคะ มาดูกันนะคะ เรื่องของการที่จะล็อก